นี่นะครับผมก็จะเป็นของแจกฟรีที่สายฟรีได้รับยกเซิร์ฟเวอร์เลยนะครับ แล้วก็จะมาสอนวิธีการรับของฟรีสอนหาโทเค็นรับของแลกของฟรียกเซิร์ฟ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็ดูคลิปนี้ให้จบนะครับ สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube KTC GAMER มีจุดครับ คลิปนี้เราจะไปกันแบบเร็วๆเลยนะครับ เพราะว่าของแจกฟรีในคลิปนี้เยอะมาก แล้วก็เกม Garena Free Fire ครับมีของแจกฟรีเยอะมากนะครับทุกคนนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าจะมีอัปเดตแล้วก็ของแจกฟรีอะไรกันบ้างนะครับผมนะก็ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป แล้วก็อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบนะครับเอาละเพื่อไม่ให้การเสียเวลาครับเราไปรับชมกิจกรรมแล้วก็สอนรับของฟรียกเซิร์ฟกันดีกว่าครับ มารีวิวกิจกรรมใหม่ครับทุกคนกิจกรรมนี้จะเริ่มเข้ามาวันที่ 25 เดือนมีนาคมนะครับ ชื่อกิจกรรมว่าควงศิลปินฟินไอเทมฟรี Free Fire X BTS ครับ กิจกรรมนี้เริ่ม 25 มีนาถึง 15 เมษายนเลยนะครับผม มาเริ่มกันที่กิจกรรมตัวแรกนะครับผมจะเป็นกิจกรรมพิเศษนะครับผมนะสำหรับการ์ดแฟนตัวยงนั่นเองครับ 25 มีนาถึง 15 เมษายนนะครับ แจกของฟรีเพียบเลยนะครับผมนะ ใช้คำว่าเพียบเลยนะแบบเพียบบอใบไม้ล้านตัวนะครับผมนะก็จะมีพวกของใหม่นะครับผมกล่องดวงใจนะฮะแล้วก็จะมีเป็นรูปโปรไฟล์รูปพื้นหลังเหรียญตานะครับผมแล้วก็กล่องสุ่มสกินปืนนะครับ ซึ่ง ก็เป็นกล่องสุ่มสกินปืนนะฮะไม่มีอะไรพิเศษ แล้วก็ที่พิเศษก็คือชุดแฟชั่นทั้ง 7 ชุดนะครับผมที่ออกแบบโดยศิลปินวง BTS นั่นเองครับผมออกแบบมาด้วยกันทั้งหมด 7 ชุดเลยนะฮะแจกฟรี ใช่แจกฟรีนะครับผมนะ แล้วก็กิจกรรมชวนเพื่อนกลับมาสร้างโมเมนต์ใน Free Fire นะครับผม 26-30 มีนาคมครับ แจกฟรีนะครับผมเพียงแค่ชวนเพื่อนกลับมาเล่นเกมครับ ได้รับกล่องสุ่มนะครับ สูงสุด 23 กล่องเลย ในกล่องหนึ่งก็จะลุ้นนะครับผมเพชร 19,999 เพชร ตั๋ว Diamond Royale สูงสุด 13 ใบ ตั๋วชิ้นส่วนความทรงจำสีทอง 2,500 ชิ้นนะฮะ แล้วก็ 2-15 เมษายนครับ Pop Sway แจกฟรีนะครับ อาหารคู่หู 3 ชิ้น ตั๋วสุ่ม Diamond Royale 2 ใบนะฮะ ตั๋ว Gold Royale 3 ใบ แล้วก็กล่องสุ่มสกินปืน สีเขียว ซองเขียว ซองเขียว ซองสีเขียวอ่ะ สีเขียวที่มันเป็น ซองเขียวมือกะโหลกนะครับผมนะ แล้วก็ 4-15 เมษายน ภารกิจรายวันพิชิตฝันไอดอล login 7 วันกับ BTS ครับ แจกฟรี สกินรถ สปอร์ต สกินรถ มอเตอร์ไซค์นะครับผม แล้วก็มีเสื้อนะครับผม แล้วก็จะมีโทเค็นให้เราเก็บนะฮะ โดยเก็บโทเค็นแล้วก็มาแลกนะครับ 6-15 เมษายน 150 นาที รับฟรีสกินคู่หูครับ แจกฟรีเลยสกินคู่หูพังกวินครับ 8-15 เมษายนคว้า Booyah ไปกับบางทันนะครับ Diamond Royale Gold Royale Evo Royale แจกฟรีนะครับแล้วก็ 9 เมษายนถึง 10 เมษายน login ฟินชิง airboard แล้วก็ BTS ท้าเล่นใส่ชุดแจกฟรี airboard แล้วก็กระเป๋าแจกยกเซิร์ฟเลยนะครับและนี่ก็คือของรางวัลนะฮะที่มีการแจกฟรีทั้งหมดเลยนะครับซึ่งคิดว่าจะมีการแจกฟรีแน่ๆนะฮะก็คือแฟชั่นของ BTS นะฮะ ก็จะมาทั้ง 7 ชุดเลยนะครับแล้วก็ของรางวัลอื่นๆที่ผมได้กล่าวไปเมื่อคลิปไม่ใช่เมื่อคลิปสิเมื่อตอนต้นคลิปนะครับผมนะก็ของรางวัลทั้งหมดนะฮะก็ได้ทำการรวบรวมมาให้ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะยกเว้นพวกรูปโปรไฟล์รูปพื้นหลังนะครับแล้วก็พวกของรางวัลเล็กๆน้อยๆก็ไม่ได้เอามารวมนะฮะเพราะว่า หาไม่เจอนะครับหาไม่เจอจริงๆนะฮะแต่ก็ดูจากรูปก็น่าจะรู้แล้วแหละนะครับพวกรูปโปรไฟล์รูปพื้นหลังอะไรเงี้ยนะครับมันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากนะครับผมนะมันก็จะแตกต่างกันตรงที่มันจะมีเอฟเฟกต์ไหมนะครับแต่ก็เท่าที่ไปดูมาน่าจะไม่มีเอฟเฟกต์นะครับผมสำหรับรูปโปรไฟล์พวกรูปพื้นหลังนะ ก็ประมาณนั้นนะฮะก็ต้องรอดูอีกทีนึงว่าจะมีเอฟเฟกต์หรือเปล่านะครับสำหรับรูปโปรไฟล์แล้วก็รูปพื้นหลังนะเพราะว่า เหมือนกับ รูปโปรไฟล์กับรูปพื้นหลังเนี่ย น้อยมากนะที่จะมีเอฟเฟกต์นะครับถ้ามันไม่แบบไม่สำคัญไม่แบบ limited หรือแบบ exclusive จริงๆนะฮะก็คงจะไม่ได้ทำนะฮะแล้วก็คิดว่ารูปโปรไฟล์แล้วก็รูปพื้นหลังของ BTS เนี่ยก็อาจจะไม่มีเอฟเฟกต์นะครับผมนะแต่ว่าบอกเลยฮะข้ามเรื่องรูปโปรไฟล์และรูปพื้นหลังไปก่อนข้ามไปนะฮะมาดูที่ชุดดีกว่านะฮะทั้ง 7 ชุดนี้นะครับผมมีการแจกฟรีนะครับผมนะก็คิดว่าน่าจะแจกฟรีนะครับแต่ที่ไม่ฟรีเลยก็คือท่าทางนะ <coughs> แต่ว่าเท่าที่ผมดูเนี่ยนะฮะถ้าเกิดว่าเราใส่ชุดพวกนี้ครบเซตเนี่ย ไม่ชัวร์เหมือนกันนะว่ามันจะมีท่าทางเต้นเหมือนกับ คลิปที่ผมให้ดูหรือเปล่านะครับหรือไม่ก็แบบต้องใส่ครบเซตหรือเปล่ามันถึงจะเต้นให้หรือไม่ก็แบบเนี่ยเห็นไหม คือเนี่ยครบเซตคือมันเต้นให้เลยนะครับไม่แน่ใจเหมือนกันว่าถ้าเราใส่ชุดนี้จริงๆแล้วเนี่ยเราจะเต้นได้แบบนี้หรือเปล่านะครับหรืออาจจะเป็นเพียงแค่เอามาโชว์เฉยๆอ่ะแต่มันเต้นไม่ได้หรอกมันไม่มีท่านี้อะไรเงี้ยนะฮะก็ต้องรอดูกันอีกทีนึงแต่ว่า เท่าที่ผมดูไปแล้วเนี่ย ถ้าให้ผมคาดการณ์นะ ไม่มีนะฮะมีแค่ชุดเฉยๆท่าทางไม่มีหรอกนะฮะท่าทางเอามาประกอบเฉยๆนะฮะหมายถึงชุดตัวนี้นะมันไม่มีท่าทางมันไม่เต้นหรอกนะครับเชื่อผมดิคือไม่เต้นอยู่แล้วเนี่ยท่าเงี้ยไม่มีนะฮะ อันนี้เป็นแค่แบบ เต้นให้ดูเฉยๆอะนะฮะทุกคนคือเต้นให้ดูเฉยๆนะครับส่วนชุดได้มาก็จะเป็นแค่นี้แหละนะฮะ ส่วนตัวผมเนี่ย ชุดพวกนี้นะครับ มันค่อนข้างจะขัดใจผมไปนิดนึงนะครับแล้วแต่คนชอบนะผมว่าผมต้องเอาแหละแต่ว่าถามว่าใส่ไหม ก็คงจะไม่ใส่นะครับคือแล้วแต่คนชอบนะเอาจริงแต่ส่วนตัวผมว่าแฟชั่นแนวนี้มันไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับแต่เอาจริงก็โอเค นะครับ ก็แต่ก็ซื้อแหละนะครับแล้วแต่คนชอบนะผมว่า ก็ตามที่ทีมงานให้โจทย์ไปเนาะให้ศิลปินให้ดาราเขาออกแบบนะครับแล้วก็ทีมงานก็เลยปรับแต่งให้นิดหน่อยนะฮะซึ่งมันก็ขัด <laughs> กันมากนะฮะกับชุดที่ ดาราศิลปินเขาไปออกแบบกับ ทางเกมเขาเสริมสร้างแบบสร้างแล้วก็ปรุงแต่งใส่นั่นใส่นี่เติมให้นิดนึงอะไรเงี้ยนะฮะเพื่อให้มันดูแมทกับชุดที่ศิลปินเขาออกแบบนะครับ มันก็เลยออกมาเป็นประมาณนี้แหละนะครับทั้ง7ชุดเลยนะครับ ใครว่าสวยบ้างชุดไหนสวยก็คอมเมนต์มาหน่อยแต่ผมสะดุดตาอยู่ชุดหนึ่ง นะฮะมีอยู่ชุดหนึ่งที่ผมชอบมากนะครับในเซตนี้นะผมชอบชุดนี้ฮะ เนี่ยชุดนี้แหละนะครับผมเลยเอามาไว้หลังๆไงหลังสุดนี้แบบชอบนะฮะผมชอบชุดนี้นะครับเอาตรง เท่ครับ เนี่ยผมชอบชุดนี้นะครับ ชุดนี้ชอบมากชอบเป็นพิเศษเลย นะฮะแต่ว่าคงจะไม่ได้ใส่นะครับคงจะแบบเก็บนะฮะ หรือไม่ก็อาจจะได้รีวิวให้ทุกคนได้ดูกันอยู่นิดนึงนิดหน่อยอะไรเงี้ยนะครับผมชอบชุดนี้เป็นกรณีพิเศษไงผมเลยเอามาไว้หลังๆนะครับหลังสุดเลยคือชุดที่ผมชอบนะครับแต่คงจะไม่ได้ใส่นะครับก็คืออาจจะเก็บไว้เพราะว่า ดูท่าแล้วเนี่ยอาจจะใส่แยกกับชุดอื่นๆอาจจะไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่นะครับ ก็ต้องรอดูกันอีกทีนึงเผื่อในอนาคตจะมีแฟชั่นแล้วก็ชุดที่มันใส่กับเซตนี้แล้วมันเข้ากันอะไรเงี้ยก็ต้องรอติดตามนะครับแล้วก็ skin ครับ ก็จะมีเท่านี้นะฮะของแจกฟรีอะเนาะไม่รวมของเติมนะของเติมเนี่ยก็เดี๋ยวจะรอดูรีวิวไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับสำหรับของเติมที่เกี่ยวกับ BTS แล้วกันเนาะ คลิปนี้ก็เอาของฟรีมาให้ดูทั้งหมดเลยนะครับทุกคนนะ นี่ฮะ โอ้โหกระเป๋าแบบฟุ้งฟิงบุงมิงมากน่ารักมากนะฮะ สีชมพูนะครับ น่าจะใส่เข้ากันกับไอชุดสีชมพูนะผมว่าเข้ากันมากนะฮะแล้วก็อันนี้เป็นกล่องดวงใจนะครับโอ้ อย่างเท่เลยครับนะ ของพวกนี้ก็น่าจะต้องใส่แน่นอนใช้แน่นอนนะฮะชอบ แล้วก็จะมีอีก2อันก็คือ skin คู่หูพังกวินแล้วก็ เป็นเสื้อนะเป็นเสื้อของวง BTS นะเป็นเสื้อสีของ BTS เลยนี่ฮะ มีโลโก้ BTS ด้านหน้าด้วยแล้วก็ด้านหลังนะด้านหน้าเป็นสีขาวด้านหลังเป็นสีดำนะครับผม ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับของฟรีทั้งหมดที่แจกในคลิปนี้นะครับก็รอติดตามรอเล่นกิจกรรมได้วันที่ 25 เป็นต้นไปนะครับนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับเจอกันอีกทีนึงคลิปหน้าไปแล้วจ้า